พี่น้องครับนะครับ ผมวันนี้เช้านี้นะครับ มาติดอยู่บ้านนาไอ้หนองผักแว่นนะครับอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามเฮานะครับ สองเครื่องนะครับบ้านนาคำน้อย กับบ้านหนองผักแว่นนะครับ ติดบ้านหนองผักแว่นเสร็จแล้วก็จะไปติดบ้านนาคำน้อย มึงก็บ่ถอยมาตัวเย็น ถอยเข้ามาไหม เป็น50แรงนะครับพี่น้อง50แรงรู้สึกว่าคันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ นี่ครับตัวแบบนี้เขาต้องถอดทอนะครับพี่น้อง อีกถอยอีกถอยอีก พอ ตอนนี้ละ เป็น50แรงนะครับผมอยู่ที่อำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องอยู่บ้านหนองผักแว่น บ้านหนองผักแว่นรู้สึกว่าเป็นคันที่น่าจะเป็นคันที่สองนะครับแต่ว่าแถวแถวบ้านนั้น สมกบบ้าน นาคำน้อยหลายเครื่องแล้วพี่น้อง แล้วก็ไปพุ่นละเลยไปอำเภอซ้ำสูง หลายเครื่องนะครับ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับบ้านนาคำน้อยสี บ้านนาคำน้อยที่เป็น สีส้มนะครับผมเป็นรถรุ่นใหม่สีน้ำตาลนะครับหาที่แรงสีน้ำตาล นะครับพี่น้อง
หามึงเอาลงไหนมึงก็ลง
เป็นตัวบอ เบียดทั้งพุ่นแม่ลุงเชนบ่บอกเขาเนี่ย มันเป็นตัว เบียดพุ่นแม่ นะครับพี่น้องก็ติดตามชมนะครับเรียบร้อยพี่น้องเด้อนะสำหรับบ้านนะครับ บ้านหนองผักแว่นพี่น้องเด้ออำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตัวนี้นะครับพี่น้อง เป็น L5018 แยกระบบคือเก่าแล้วพี่น้องเด้อ นะครับระหว่างที่เขาติดตั้งนะครับมี FT ทั้ง นะครับมื้อนี้งานเข้า2เครื่องแล้วครับแต่เช้ามานี่ FT ทั้งบลบือนะครับ บลบือแล้วก็ FC ปักธงชัยนะครับตัวนี้งาน ปักธงชัยเข้าหลายพี่น้องเด้อนะครับอันนี้ช่องทางการติดตามพี่น้องเด้อนะครับ add ไลน์นะครับหรือว่าติดโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ หรือเขาเบิ่งใน YouTube ก็ได้นะครับ Facebook มีเบิดแหละ จะสิยกให้พี่น้องเขาเบิ่ง ตัวนี้ก็แยกระบบเกินว่าแยกระบบก็บอก control ใหม่เบิดทุกอย่าง ใบดันใส่ได้ปกตินะครับ ติดตั้งถึงหน้าบ้านเหล็กล่างน้ำพอแล้วเอาผ้า20ผืนนะครับ กำลังนับผ้ากันอยู่ ผ้า20ผืนผืนละ250 บาทเมตร50คนเมตร80นะพี่น้อง ไปหันหามาพี่ไปหันหามาพี่ ผ้าครับผืนละ250 บาท นะครับผมกะเสร็จจากนี้ก็ที่ไปต่อบ้านใน ไอ้นั่นนะครับผม บ้านใน ยังไง บ้านนาคำน้อยนะครับผม เชิญ ครับผู้ใดอยากได้นะครับโทรเข้ามาเลยนะครับพี่น้อง 0613783268แล้วอีกเบอร์หนึ่ง 0981523040นะครับรับติดตั้งนะครับนอกสถานที่ทั่วประเทศไทยนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับกระบอกเดียวสองกระบอก ผานขุดมันนะครับก็มีนะพี่น้อง อังกาล่านะครับ กระบะนะครับ ตัวตักนะครับ ตัวคีบนะครับกำลังเห็ดนะครับผม เสร็จแล้วก็จะไปต่อกันที่สองมื้อนี้มีสองเครื่องนะครับผม เสร็จแล้วก็เฮ็ดของตัวนี้กำลังเฮ็ดของ พ่นสีของไอ้ นะครับปากตักนะครับ เป็นระบบ 2 in 1 นะครับผม อยู่ของวัดน้ำเขียงของปากธงชัยนะพี่น้อง50แรงนะครับผมกำลังพ่นสีอยู่นะครับ นี่ก็เรียบร้อยพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับแนวยกมันของเราแล้วเราก็จะไปต่อกันที่สองเลยนะครับปูนะครับ ทีมงานกำลังรอกันอยู่ ก็บ่น่าจะเกินเที่ยงนะครับติดนะครับ สองเครื่องเลยนะครับผมใช้เวลาไปคันนี้ใช้เวลาไปชั่วโมงหนึ่งเสร็จนะครับตัวนี้ นะครับ ตำแหน่งการวางมือนะครับพอดีมือนะครับ มือเขาบ่ต้องยื้อไกลนะครับเอาใกล้ๆนะครับ น้ำมันมันซึมมันหยังพี่น้องเขาก็ขันเพิ่มเอานะครับผม สปริงมันหย่อนมันยังเขาก็หาซื้อได้นะครับ นี่แหละตัวดึง ปลดก้อนแล้วก็ดึงปลดเลยเนี่ยปลดอัตโนมัติ ตัวนี้เป็นตัวโยก ดันเอาลง ดึงเอาขึ้นจังซี่นะตัวนี้ คือใบดันเลยตัวนี้คือใบดันนี่แหละ ครับ นี่คือดัน แต่พอสตาร์ทเครื่องยกบ่ขึ้นเด้ไม่ต้องลงได้ ครับผมนี่แหละประมาณนี้การเดินสาย นะครับ ตัวนี้ก็เฮ็ดให้นะครับผม ตัวกันกระแทกนะครับผม พี่น้องใส่บ่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่ผมเฮ็ดไว้ให้นะครับกันกระแทก หัวอัดเซราบีนะครับเฮ็ดไว้ให้เบิดใส่กระบอกสองกับสองหม่องนะครับหัวท้ายแล้วก็บูทนะครับ ข้างหน้าอีกพี่น้อง ข้างหน้าก็มีหัวอัดเจลบี เผานิ้วหนึ่งนะครับเด้อตัวปล่อยเฮา แล้วก็ได้ยกนะครับ งามพี่น้องติดเสร็จแล้วงามนะครับ ยกสูงนะครับ5 เมตรได้นะครับผม หลังคาได้ยาวหลังคาออก นะครับผมเดี๋ยวไปพ้อกันคันที่สอง กันต่อเลยพี่น้องเด้อนะครับผมแถมเสื้อสองตัวก็เหรอพี่น้องแล้วก็จับฉลาก นะครับ โอเคพี่น้องเราไปพ้อกันคันที่สองต่อเลยนะครับผมสำหรับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับงานเขาอย่างต่อเนื่องครับผม ผู้ใดที่สั่งต้องสั่งล่วงหน้าจะเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์นะครับพี่น้องเด้อ หรือเป็นเดือนนะครับช่วงระยะนี้นะครับ เพราะว่ามันงานหลายอีหลีพี่น้องผมไม่ได้เว้าเล่นนะครับงานหลายอีหลีนะครับ